นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหติปานินัน ติ พระธรรมมีคาถา โอกาสเบื้องหน้าแต่นี้ไป ธรรมภาพ จะได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนา ปรารภ พิธีบำเพ็ญกุศลศพ นายสุชนจริตรัม ที่ท่านได้ลาลับจากโลกใบนี้ ไปสู่โลกอื่น โดยที่ไม่มีโอกาส ในการหวนกลับคืนมา ซึ่งนายสุชนจริตรัมหรือพ่อสุชนจริตรัมนั้น ท่านได้จากโลกใบนี้ไป ยังความโศกาอาลัยรักให้เกิดมี แก่ครอบครัวญาติพี่น้อง และผู้ที่มีความเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง เพราะการจากไปในคราวครั้งนี้เป็นการจากไป โดยที่ไม่มีโอกาส ในการที่จะกลับมา ทำหน้าที่ ของความเป็นพ่อเป็นพี่เป็นน้องที่ดี และก็เป็นเพื่อนที่ดีของผู้ที่อยู่ เพราะความตายนั้น ได้พลัดพรากทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คุณพ่อสุชนจริตรัมเคยมี สิ่งที่เคยมีก็จะไม่มี สิ่งที่เคยเป็นท่านก็จะไม่ได้เป็นเหมือนดังแต่ก่อน เป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นปู่เป็นตาก็ไม่ได้เป็นเหมือนดังแต่ก่อนแล้ว เพราะความตายนั้น เมื่อเกิดมีแก่บุคคลใดใครคนหนึ่งแล้ว บุคคลคนนั้น ก็ สูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างไป ที่เคยเป็นมนุษย์ก็ไม่ได้เป็น เคยเป็นพี่เป็นน้องเคยทำอะไรได้ก็ไม่ได้เหมือนดังแต่ก่อน แล้วก็ร่างกายของคนเราเมื่อล้มหายตายจากแล้ว ก็ไม่เกิดประโยชน์อีกต่อไป เพราะร่างกายของคนเรานั้นจะมีประโยชน์ได้ก็ตอนที่ยังมีชีวิต ยังสามารถที่จะประกอบกิจหน้าที่ของตนเอง ได้ กราบพระหรือทำบุญทำดีอื่นๆได้หมดตอนมีชีวิต แต่พอล้มหายตายจากแล้ว สิ่งที่เคยกระทำได้ก็ไม่ได้ทำ นะเพราะว่าร่างกายของคนเรานั้น เมื่อธาตุทั้งสี่ไม่เกิดประโยชน์แล้วก็ไม่สามารถทำประโยชน์อื่นได้ ต้องเผาต้องฝัง จะรักจะชอบจะชังยังไง ไม่เผาก็ฝังหลังจากที่ตายแล้ว นั้นวันนี้เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมาร่วมในพิธี บำเพ็ญกุศลศพของพ่อสุชนจริตรำเราก็พิจารณาเอาผู้ตายเป็นครูเอาผู้อยู่เป็นนักเรียน คำว่าเอาผู้ตายเป็นครูเอาผู้อยู่เป็นนักเรียนก็หมายความว่า คุณพ่อสุชนนั้น ท่านจบ หลักสูตรชีวิตมนุษย์ก่อนเรา หมายความว่าท่านถึงแก่ความตายก่อนเราท่านจบแล้ว ส่วนเรานี่ยังไม่จบเรายังจะต้องศึกษาเรียนรู้เราจะต้องดำรงชีวิตอยู่ต่อไป ว่าใครมีบทบาทหน้าที่อะไร เราก็ทำหน้าที่ตรงนั้น เพื่ออะไร ก็เพื่อให้ ความเป็นมนุษย์ของเรานั้นได้เกิดประโยชน์ คือประโยชน์ของความเป็นมนุษย์เนี่ยจะมีมากมีน้อย ก็อยู่ที่ว่าเราทำหน้าที่ ธรรมะคือหน้าที่หน้าที่ที่เรามี เป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นลูกเป็นแม่เป็นลูกเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นครูบาอาจารย์ เราก็ทำหน้าที่ตรงนั้น แม้เป็นพระเป็นเณรก็ทำหน้าที่ของความเป็นพระเป็นเณร เพราะสาระของชีวิตก็อยู่ที่การทำหน้าที่ เมื่อหมดโอกาสในการที่จะทำหน้าที่ประโยชน์นั้นก็จะไม่เกิดเหมือนกับชีวิตร่างกายของคนเรานี่แหละ เราจะมีโอกาสได้ทำประโยชน์ทำหน้าที่ก็ตอนที่ยังมีลมหายใจ พอหมดลมหายใจเข้าออกเท่านั้นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่เกิดประโยชน์แล้ว คุณพ่อสุชนจริตรำก็เช่นเดียวกัน ตอนที่ท่าน ยังมีชีวิตอยู่นั้น มีอยู่ช่วงหนึ่งท่านก็ได้ทำหน้าที่ ในการเป็นนักการภารโรงของโรงเรียนปริยัติรัตยา ท่านก็ทำหน้าที่ของท่านเป็นอย่างดีไม่ขัดตกบกพร่อง ก็สนองงานแล้วก็ดูแลกิจที่ได้รับมอบหมาย แล้วก็รับใช้พระศาสนารับใช้พระสงฆ์องค์เณรก็ถือว่าเป็นภารโรงโรงเรียนของวัดก็ดูแลพระเณรเช่นเดียวกัน แต่ระยะหลังมาสุขภาพร่างกายท่านไม่ดีต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยก็ได้หยุดพักตรงนั้นเพื่อรักษาสุขภาพร่างกาย ซึ่งท่านก็สู้ชีวิตมาจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตก็จากไปอย่างที่เราได้รับรู้กัน นั้นชีวิตของมนุษย์เรานั้น ตอนที่ยังมีลมหายใจอยู่เราก็ต้องทำหน้าที่ต้องสู้ต่อไป หนักบ้างเบาบ้างสุขบ้างทุกข์บ้างเป็นเรื่องธรรมดาเป็นรสชาติของชีวิตไม่มีใครสุขตลอดชีวิตและก็ไม่มีใครทุกข์ตลอดชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้โยมก็มีความสุขแบบโยมมีความทุกข์แบบโยมพระก็มีความสุขแบบพระส่วนพระนี่ไม่ค่อยทุกข์เพราะท่านบวชมาเพื่อหลุดพ้นเพื่อที่จะทำให้ตนนี้พ้นจากความทุกข์นะแต่ส่วนญาติโยมนั้นก็หลากหลายชีวิตหลากหลายรสชาติก็สู้ต่อไป แต่คุณพ่อสุชนจริตรำนั้นชีวิตท่านจบแล้วหลักสูตรชีวิตของท่านหมดแล้วนั้นเราก็เอาผู้ตายเป็นครูเอาผู้อยู่เป็นนักเรียนก็เพื่ออะไร ก็เพื่อความไม่ประมาทในการดำรงชีวิต เรามาวันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะมาเพื่อส่งดวงวิญญาณของผู้ตายให้ถึงสวรรค์อย่างเดียว เรามาเรียนรู้ไว้กับตัวเองด้วย ไว้สอนตัวเราด้วยว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องถึงจุดจบของชีวิตอยู่เหมือนกัน แต่ในระหว่างที่เราดำรงชีวิตอยู่นั้นเราก็พิจารณาถึงความจริงอยู่เรื่อยๆจะได้ทำให้เรานั้นเนี่ยไม่ประมาท องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสถึงหลักธรรมให้ญาติโยมหรือให้เราพุทธศาสนิกชนได้พิจารณาถึงสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิตอยู่5ประการ ถ้าพิจารณาบ่อยๆจะสอนตนเองได้ ให้เราพิจารณาว่าเรามีความแก่เป็นเรื่องปกติธรรมดา ไม่สามารถที่จะหนีพ้นจากความแก่ไปได้หรือชราธัมโมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถที่จะหนีพ้นจากความแก่ชราไปได้เพราะคนเรานั้น เกิดมาก็เป็นอย่างนี้ในเบื้องต้นก็พัฒนาสร้างความเจริญให้เกิดมีกับร่างกายพอมันถึงจุดหนึ่งของชีวิตร่างกายมันพัฒนาไม่ไหวมันก็เสื่อมไปเพราะคำว่าชราคำว่าแก่นั้นแปลว่านำไปเสื่อม นั้นเมื่อเรารู้เราเข้าใจอย่างนี้แล้วยิ่งมีอายุมากมันก็เสื่อมมากนั้นเราต้องเข้าใจถึงสัจธรรมความเป็นจริงจึงจะไม่ทุกข์ในกองสังขารเพราะเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ความแก่ชราก็เป็นเรื่องธรรมดาส่วนหนึ่งในเบื้องต้นเลยที่พระพุทธเจ้าให้เรานั้นได้พิจารณาอยู่บ่อยๆจริงๆแล้วความชราความแก่นั้นมันมีมาตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์ของมารดามันไม่ได้มาเพิ่งมาแก่ตอนที่เราอายุมากเท่านั้น ตอนอยู่ในครรภ์ของมารดามันก็เป็นแล้ว อยู่ในครรภ์ของมารดา5 เดือนก็แก่5 เดือน9 เดือนก็แก่รอบแล้วพร้อมที่จะคลอดออกมานั้นใครแก่ก็ทารกที่อยู่ในครรภ์นั่นแหละเขาแก่ใน9 เดือนพอคลอดออกมากี่วันกี่เดือนกี่ปีก็แก่ตามจำนวนนั้นเพียงแต่ว่ายังไม่ปรากฏมันมีธรรมชาติหรือว่ามีความรู้สึกปกปิดเท่านั้นเองแต่เมื่อมันเปิดเผยแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะปกปิดได้เราก็ต้องยอมรับความจริงตรงนั้นนั้นพิจารณาเรื่อยๆว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถที่จะหนีพ้น จากความแก่ชราไปได้ ประการที่สองนั้นพยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องปกติธรรมดา ร่างกายของเราโยมเนอมันเป็นรังแห่งโรคทุกคนนั้นโรคภัยไข้เจ็บมันก็มีด้วยกันทุกคนนั่นแหละแต่มันจะมากจะน้อยอยู่ที่ว่าเราดูแลสุขภาพของเราดีมากน้อยเพียงไรแต่จะไม่ให้มันมีโรคเลยมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกทุกคนนั้นมีโรคเหมือนกันแม้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงมีโรคาพาธเหมือนกันบางช่วงบางตอนพระองค์ก็ทรงประชวรเหมือนกันจนทำให้พระอานนทเถระเนี่ยต้องไปบำบัดต้องไปปฐมพยาบาลต้องไปดูแลรักษาเรียกว่าเป็นกีฬาอุปถากประจำตัวขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้เช่นเดียวกันเนี่ยหรือหมอชีวกกุมารภัทก็เป็นหมอที่รักษาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกันก็แสดงว่าโรคภัยไข้เจ็บนั้นมันไม่ได้มีเฉพาะแก่เราในยุคสมัยปัจจุบันเท่านั้นมีมาตั้งแต่สมัยยุคพุทธกาลหรือก่อนหน้านั้นแล้วเพราะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็ทรงประชวรจึงได้ตรัสถึงหลักธรรมเกี่ยวกับเรื่องของโรคาพยาธิให้เราได้รู้ว่าร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นรังโรคต้องดูแลรักษาเองถ้ารักตัวกลัวกรรมรักตัวกลัวตายก็พยายามดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้ดีถ้าไม่รักตัวถ้าไม่กลัวตายก็ตหิอัตโนนาโถว่าสัตว์โลกหรือว่าเราตนแลเป็นที่พึ่งของตนหรือกรรมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนั่นโรคภัยไข้เจ็บนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาโรคกายถ้าเป็นแล้วให้หมอเยียวยารักษา เจ็บไข้ได้ป่วยก็ถึงหมอหมอรักษาได้ก็ได้หมอรักษาไม่ได้ก็ตายก็เท่านั้นแหละเพราะไม่มีใครที่จะรู้ไม่มีใครที่จะเก่งเท่าหมอถ้าโรคภัยไข้เจ็บร่างกายแต่ถ้าโรคจิตโรคใจหรือโรคเกี่ยวกับเรื่องของความทุกข์ความเครียดเราต้องรู้วิธีของการบำบัดความเครียดของตนเองรู้จักรักษาใจหรือเอาธรรมะโอสถ ธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการฟังเทศน์ฟังธรรมหรือสวดมนต์ภาวนาด้วยตนเองล้วนแล้วแต่เป็นธรรมโอสถสามารถที่จะทำให้เรานั้นเนี่ยไม่ทุกข์กายทุกข์ใจได้นะถ้าเกิดเรามีกิเลสมากๆไม่รู้จะทำยังไงทุกข์มากๆโรคภัยไข้เจ็บเราก็ไม่มีแต่มันเป็นความเป็นโรคทางความคิดเราก็ต้องเอาธรรมโอสถนี่แหละสวดมนต์ภาวนายุบหนอพองหนอปฏิบัติตนมันก็สามารถที่จะบรรเทาได้นั่นโรคกายให้หมอเยียวยารักษาส่วนถ้าเป็นโรคใจเอาธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นข้อปฏิบัติมันก็จะบรรเทาได้นี่เกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บประการที่สามนั้นมรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นเรื่องปกติธรรมดาความตายนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะแก่พ่อสุชนจริตรำเท่านั้นคนอื่นก็เหมือนกันพระก็เหมือนกันเณรก็เหมือนกันอยู่ที่ว่าใครจะถึงก่อนถึงหลังเท่านั้นเองนั่นเราเตรียมพร้อมซ้อมตายอยู่ตลอดเวลาเวลาความตายใกล้เข้ามาแล้วเราจะได้ไม่กลัวจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่อยู่ใกล้เราที่สุดไม่ใช่สามีภรรยาไม่ใช่คนรักคนที่ถูกรู้ใจแต่สิ่งที่อยู่ใกล้เราที่สุดนั้นมันก็คือความตายอยู่ความตายมันไม่ได้อยู่ไกลนะมันพร้อมจะเกิดมีแก่เราได้ตลอดเวลานั่นพิจารณาถึงความตายอยู่บ่อยๆจะทำให้เราไม่รู้สึกกลัวตายเตรียมพร้อมซ้อมตายอยู่ตลอดเวลาคิดว่าเราสักวันหนึ่งก็ต้องตายเมื่อเรารู้ว่าเราจะต้องตายแล้วเราก็พยายามดูแลสุขภาพร่างกาย ให้มันดีอย่าไปประมาททำบุญสุนทรทานแล้วก็ช่วยงานสังคมเพราะอะไรเพราะว่าเราคนเราเกิดมาทั้งทีเนี่ยมันต้องให้มีความดีติดตนเกิดมาเป็นคนก็อย่าให้มันจนความดีจนข้าวจนของจนเงินจนทองมันก็เป็นเรื่องธรรมดาจนมากจนน้อยก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ความดีเนี่ยอย่าให้มันจนเพราะความดีสามารถทำได้หลายอย่างไม่จำเป็นต้องมีเงินมีทองเราทำความดีอย่างอื่นมันก็ได้สวดมนต์ภาวนาช่วยงานสังคมหรือขวนขวายในกิจของสังคมของชุมชนมันก็เป็นเรื่องที่ดีหรือเป็นธุระในทางศาสนาก็ดีเหมือนกันเพราะเราเป็นชาวพุทธเข้าวัดปฏิบัติธรรมสร้างสมงามความดีก็เรียกว่าเรานั้นได้ทำความดีแล้วนั้นเมื่อความตายรู้ว่ามันเป็นความวิบัติของชีวิตเราแต่ละคนและทุกคนต้องได้ปรารถนาหรือไม่ปรารถนาความตายก็เกิดมีเมื่อรู้อย่างนี้แล้วเราก็อย่าไปประมาทกันแล้วกันนี่เกี่ยวกับเรื่องของความตายตายตามกาลเรียกว่ากาลมรณะเนี่ยกาลมรณะตายตามกาลอายุมาก70กว่าปีขึ้นไปหรือ75ปีอย่างเป็นสมัยปัจจุบันนี้ใครมีอายุ75ปีขึ้นไปล้มหายตายจากก็อยู่ในช่วงที่ว่ากาลมรณะตายตามกาลเวลาเพราะคนเรานั้นเป็นอย่างนั้นต้องตาย ทีนี้ถ้าหากว่าต่ำกว่านั้นก็จัดเป็นอากาละมรณะยังไม่ถึงคราวตายแต่ก็ตายจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ขึ้นชื่อความตายนั้นมันเกิดมีแล้วมันก็หมดโอกาสหรือร่างกายของเราไม่เป็นประโยชน์ก็เป็นภาระหน้าที่ของญาติพี่น้องบางคนที่จะต้องจัดการงานศพให้เหมือนกับงานศพของคุณพ่อสุชนจริตรังก็มีพี่มีน้องมีคุณโยมเนื่องโคตรเวียง ซึ่งก็เป็นพี่ เป็นผู้ที่ มีความรักความเคารพในบุคคลที่จากไปคุณโยมท่านผู้อำนวยการนภัสเวชการกุลข้าราชการบำนาญอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์อนุบาลห้วยราชและก็เป็นพี่ของผู้วายชนก็เป็นผู้ที่มีความรักมีความห่วงใยน้องชายตลอดเวลาเมื่อล้มหายตายจากท่านก็มาเป็นธุระหน้าที่ในการบำเพ็ญบุญจัดงานศพให้นี่แล้วก็คุณโยมจุจตุพรนิทุรังในข้าราชการครูชำนาญการพิเศษนี่ก็เป็นผู้เป็นน้องของผู้วายชนนั้นตรงนี้โยมญาติทั้งหลายแล้วก็หลานๆอีกมากมายที่มีความเคารพนับถือในคุณพ่อสุชนเมื่อรู้ข่าวก็มาร่วมในพิธีบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลถามว่าเมื่อคนเราล้มหายตายจากแล้วเป็นหน้าที่ของใครที่จะต้องจัดงานในส่วนนี้ก็เป็นหน้าที่ของบุคคลในครอบครัวเป็นหน้าที่ของพี่ของน้องที่จะต้องดูแลเป็นหน้าที่ของผู้คนที่มีความเคารพนับถือกันเพราะคนเราเมื่อล้มหายตายจากแล้วไม่สามารถที่จะทำอะไรได้จะเก่งขนาดไหนจะยิ่งใหญ่มาจากไหนก็ตามพอล้มหายตายจากแล้วก็ไม่สามารถที่จะจัดงานศพให้กับตนเองได้ต้องเป็นภาระหน้าที่ของพี่ของน้องแล้วก็ญาติตลอดถึงบุคคลที่มีความเคารพนับถือกันวันนี้คุณพ่อสุชนจริตดำก็ชื่อว่าท่านเป็นผู้ที่มีคุณงามความดีตอนมีชีวิตอยู่ท่านก็สร้างสมคุณงามความดีทำหน้าที่ของความเป็นผู้นำครอบครัวทำหน้าที่ของความเป็นพี่เป็นน้องของบุคคลในครอบครัวเป็นอย่างดีแม้ตอนที่ท่านทำหน้าที่ของการเป็นนักการภารโรงอยู่ที่โรงเรียนวัดกลางพระรามหลวงบุรีรัมย์นั้นท่านก็ทำหน้าที่ไม่ขัดตกบกพร่อง ซึ่งก็ถือว่าท่านได้ทำหน้าที่ของท่านดีแล้วพอท่านล้มหายตายจากก็มีญาติมีโยมหรืออดีตเพื่อนร่วมงานมาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลศพตรงนี้ก็ชื่อว่าเราท่านทั้งหลายก็ได้พิจารณาได้ศึกษาถึงความจริงของชีวิตว่าคนเราก็เหมือนกันนี่แหละพอล้มหายตายจากแล้วก็ต้องเป็นหน้าที่ของคนที่อยู่ที่จะต้องทำบุญอุทิศส่วนกัลปนาผลไปส่วนคนที่ตายไปแล้วนั้นท่านไม่มีโอกาสในการที่จะกระทำรอรับส่วนบุญจากญาติจากโยมที่อยู่ในโลกใบนี้นั้นเราท่านทั้งหลายเราตอนมีชีวิตอยู่นั้นเราก็ทำบุญไว้ให้กับตนเอง ตอนมีชีวิตอยู่ก็อาศัยบุญตนแม้ยามที่วายชนก็อาศัยบุญของคนที่ตนรักนี่ก็เรียกว่าเป็นภาระหน้าที่ของคนเป็นที่จะต้องทำบุญอุทิศให้กับคนตายประการต่อมานั้นความที่คนเราเกิดมาแล้วจะต้องมีความพลัดพรากจากบุคคลที่รักไม่ว่าจะ อะไรก็แล้วแต่จากพี่จากน้องจากทรัพย์สินเงินทองจากทุกสิ่งทุกอย่างเพราะความพลัดพรากมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่จากกันยามเป็นก็จากกันยามตายไม่จากกันด้วยร้ายก็จากกันด้วยดีไม่จากกันวันนี้ก็จากกันวันหน้าไม่ช้าก็เร็วตรงนี้แหละโยมญาติทั้งหลายความพลัดพรากพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ามันมีแน่นอนเรื่องความพลัดพรากจากกันประการต่อมานั้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสอีกข้อหนึ่งว่าให้เราพิจารณากามุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมนั้นมีอยู่สองอย่างหนึ่งกรรมดีเป็นกุศลกรรมสองกรรมไม่ดีเป็นอกุศลกรรมองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เราท่านทั้งหลายสร้างสมงามความดีที่เรียกว่าเป็นกุศลกรรมตรงนี้แหละจะเป็นบุญเป็นกุศลดังนั้นในวันนี้คุณพ่อสุชนจริตรำท่านได้จากโลกใบนี้ไปแล้วรอส่วนบุญส่วนกุศลอีกส่วนหนึ่งที่ญาติพี่น้องบองโอนได้ทำบุญกรวดน้ำตามส่งไป อีกส่วนหนึ่งนั้นก็บุญตอนที่ท่านทำด้วยตนตอนมีชีวิตอยู่ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นบุญด้วยการให้ทานบุญด้วยการรักษาศีลบุญด้วยการภาวนาที่คุณพ่อสุชนจริตรำท่านเดินเคยได้กระทำตอนมีชีวิตอยู่นั้นและบุญที่โยมญาติทั้งหลายได้ประกอบได้กระทำในการบัดนี้ขอได้กลายเป็นตบะเป็นพลวะปัจจัยเป็นบุญมีอานิสงส์กองใหญ่หนุนส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อสุชนจริตรำดวงวิญญาณของท่านรับรู้ด้วยญาณใดจงอนุโมทนารับส่วนบุญส่วนกุศลเพื่อเกิดเป็นปัตตานุโมทนามัยอนุโมทนารับส่วนบุญส่วนกุศลเป็นปัตตานุโมทนามัยแล้วขอกำลังแห่งบุญได้หนุนส่งดวงวิญญาณของพ่อสุชนให้ถึงสุคติในสัมปรายภพสมความปรารถนาในเบื้องหน้านั้นด้วยตลอดทั้งอนุโมทนากับบรรดาโยมญาติทั้งหลายมีเจ้าภาพเป็นต้นและก็ญาติพี่น้องบางคนใกล้ๆที่ร่วมฟังเทศน์ฟังธรรมโดยสัจจะเคารพในการบัดนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยพรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสี่ประการให้มีอายุวันนะสุขภละและมีปฏิภาณธนสมบัติด้วยกันทุกคนทุกท่านได้ชี้แจงแสดงธรรมาพอสมควรแก่กาลเวลาจึงขอสมยุติพระสัทธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะ วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธรรมาอกุศล ธรรมาอาพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปา นิยาธรรมา อนุปาทินานุปาทานิยาธรรมา อนุปาทินานุปาทา ยาธรรมาสังกิริหสังกิเลสิกาธรรมา สังกิริหสังกิเลสิกาธรรมา สังกิเล ทาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรมา อวิตากวิจารมัตตาธรรมา อวิตากวิจาราธรรมาปิติสหคตาธรรมาสุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาทัสสเนนะภะ ตัพพะ ธรรมาภาวนายปะหะ ตัพพะธรรมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายปะ ตัพพะธรรมาทัสสเนนะปะหะตัพพะเหตุกาธรรมาภาวนายปะ ตัพพะเหตุกาธรรมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายปะ ตัพพะเหตุกาธรรมา อาจยคามิโน ธรร อปัจจยคามิโน ธัมมาเน วาจยคามิโน นาปัจจยคามิโน ธัมมาเส ขาธัมมาอเส ขาธัมมาเนวเส ขานาเส ขาธัมมา ปริตาธัมมา มห คตาธัมมา อัปปมาณา ธัมมาปริตาลัมมนาธัมมา มหคตาลัมมนาธัมมา อัปปมาณาลัมมนาธัมมาหิ นาธัมมามัชฌิมา ธัมมาปณิตาธัมมามิจฉาตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมา อนิยตา ธัมมามัคคาลัมมนา ธัมมามัคคเหตุกาธัมมา มัคคาธิปติโย ธัมมา อุปันนา ธัมมา อนุปันนาธัมมาอุปาทิโน ธัมมา อติตาธัมมา อนาคตา ธัมมาปัจจุปันนาธัมมา อติตาลัมมนา ธัมมา อนาคตา ลัมมนา ธัมมาปัจจุปันนา ลัมมนา ธัมมา อาชาตาธัมมาภหิตา ธัมมา อาชาตภหิตาธัมมา อาชาตา ลัมมนา ธัมมาภหิตาลัมมนา ธัมมา อาชาตภหิตาลัมมนา ธัมมาสนิทัสสนะสัพปฏิฆาธัมมา อนิทัสสนะสัพปฏิฆาธัมมา อนิทัสสนะปฏิฆา ธัมมา เหตุ ปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโยอเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานปัจจโย มัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโย วิปโยตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังโวปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังโวปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังโวปัสสโมสุโข
เชิญท่านเจ้าภาพ ขึ้นมาจับกัณฑ์เทศน์ไว้จะได้กล่าวคำถวายก่อนนะครับ